สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ประมาณ 6 โมงแลงพี่น้อง ผมเอากบชุดที่ 2 ลงแล้วพี่น้อง เนื่องจากว่าชุดแรกที่ผมลงบ่อนั่นพี่น้อง เขาไข่ออกไหมพี่น้อง หลังจากที่ผมถ่ายคลิปแล้วเนี่ย เวลาสายๆ เอาตัวมาหน่อยเขาไข่ดีๆ นะครับ เขาไข่เลย เขาไข่ดี อันนี้แสดงว่าไอ้เขาพร้อมที่ไข่เดี๋ยวหมู่นั้นชุดนั้นก็ได้นะครับ พอเลี้ยงมาพร้อมกัน นี่เขาไข่ออกบ่หลายเลยพี่น้องเห็นไหมนี่ บัดสายๆ มาแล้วไข่ออกดีๆ ผมก็เลยเอาลงเลยนะครับหมู่นี่ ถึงฝนสิตกหรือว่าฟ้าสิมืดก็ตามนะครับ เพราะว่าเห็นเป็นการซ้อมไปเลย มันเป็นการซ้อมไง ซ้อมทีเดียวก็ได้เลยนะพี่น้อง พอรอบรู้ดีเขาไข่เป็นเลยนะครับนี่ ตอนแรกว่าสิไข่บ่ได้ ว่าสิไข่บ่เป็น มันไข่เป็นเลยพี่น้อง นี่ ผมก็เลยเอาชุดนี้ลงเลยนะครับ ชุด 2 ลงไว้ เป็นการซ้อมไปเลย ให้โตไปหน่อย ไปเลยนะครับ ถ้าที่ใดไข่บ่ได้ไข่ก็บ่เป็นหยังครับ นี่ แต่อันนี้มันบ่แตกเลยพี่น้อง บ่แตกปานใด เดี๋ยวผมไปเบิ่งใกล้ๆ กัน ปกติหอยน้ำแดงมาเขาสิแตกเป็นคือจั่งอัน เรียกลูกนก เบิ่งเอาไกลๆ นะ เรียกลูกนกตากลาเลยพี่น้อง เป็นขาวๆ หัวดำๆ นะพี่น้อง อันนี้บ่แตก บ่ทันยาว เบิ่งกันยาวบ่ บ่เปลี่ยนแปลงครับ ก็จะรู้สึกว่าสิยาวจักหน่อยอยู่ ผมสูง ผมเบิ่งบ่คักนะพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ่งอีกก่อน ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงก็คือว่ามันบ่มีความร้อนเลยมื้อนี้ บ่มีแสงแดดเลยพี่น้อง ปกติคันถ้ามีแสงแดดนี่เขาสิออกเป็นนี่เลยเด้ คล้ายๆ ลูกนกนะพี่น้อง ผมเบิ่งใหม่อีกก่อนนะครับ เบิ่งแล้วพี่น้องเขาแตกอยู่ ไข่เขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่พี่น้อง เป็นออกยาวๆ ออกมานะพี่น้อง คล้ายๆ แต่ว่าบ่ถึงกับเป็นลูกนก แต่ว่าเปลี่ยนแปลงมา บ่ไข่บ่เสียนะพี่น้อง ไข่เขาแตกเป็นโตอยู่ แต่ว่าสิได้ส่ำใดนะครับ สิแตกส่ำใดหรือบ่แตกส่ำใด สิรอดบ่รอดมื้ออื่นฮู้ผลเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ผลนะครับ สำหรับไข่นะครับ ไข่ที่เพาะมื้อเช้านี่ครับ นี่ ได้หลายเด้พี่น้อง คนนะเบิ่งเนี่ยเต็ม ได้บักหลาย ที่แรกบ่มีเด้ วันนี้สวยๆ มันละไข่เอา ไข่เอาล่ะพี่น้อง แปะเที่ยงผมยังค่อยจับออกแล้วพี่น้อง มันไข่ออกดีๆ นะครับ เนี่ย ถือว่าไข่เขาได้นี่ อากลากอยู่นี่ บ่เป็นแนวอื่นเลยพี่น้อง นะครับ มันชุดนี่ผมก็เลยลงเลย บ่ต้องซ้อมอีกนะครับ ถือว่าซ้อมใหญ่ ถือว่าซ้อมผ่านแล้ว คันเป็นแบบนี้ถือว่าซ้อมผ่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย อีก 7 มื้อนำเลย เขาสิมีไข่เขาสิเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยพี่น้อง นี่นะครับ อีก 7 มื้อถ้าแดดออกดีๆ เอานี่ 7 มื้อนี่บ่มีหม่องไว้พี่น้อง ไข่ผมว่านะครับ เราเอาลงเลย เอาลงเป็นชุดเลยบัดนี้ ชุดไผชุดมัน สิบ่ลงพร้อมกันนะครับ 7 มื้อจั่งเอาลงทีหนึ่ง ชุดต่อไปก็สิต่อไปอีกครับ แต่ว่าถ้าหากแรกๆสิลงพร้อมๆกันนะว่ามันก็ดีนะครับ 7 มื้อลงเทื่อนึงวันนี้ คันอีกหนึ่ง 3 มื้อคัน 3 มื้อลงเทื่อนึงก็สิพอดีว่า มันยังค่อยได้เรียบไว้นะครับ มันสิมีไอ้ลูกกบออกตลอดนะพี่น้อง 3 มื้อลงเทื่อนึง 7 มื้อลงเทื่อนึงชุดหนึ่ง 3 มื้อ ชุดที่ 2อีก 3 มื้อก็เป็น 6 มื้อเป็น 7 มื้อบ่ล่ะพี่น้อง สิลงพอดีเดี๋ยวผมจะกำหนดเองผมกำหนดท่านใดนะครับ ตอนนี้ก็รอเบิ่งไข่กันรอเบิ่งแดด รอเบิ่งดินฟ้าอากาศกัน ฝนตกทั้งอื่นพี่น้องมันก็ได้เป็นจังซี่มันก็ได้ว่ามีแดดนะครับ มันก็ได้เย็นๆนะครับ อันนี้ก็สูสีกันกับเมื่อวานนี่เป็นคู่จับคู่เลยพี่น้องนั่นเห็นปะ จับคู่เลยเห็นปะนะครับจับคู่หลายเลยเนี่ยนั่น ข้าวเดียวจับบ่จับบ่แม่พี่น้อง เห็นที่เห็นนี่จับคู่บ่ผมไม่ได้นับ ผมท่านเอาเบิ่ง <laughs> ผมค่ายงานอยู่นะครับพี่น้อง ที่เห็นนี่หนึ่งคู่สองคู่ สามคู่ เห็นชัดๆนี่สามคู่พี่น้องสี่คู่ ผมเอาก็ทำก็หาคู่หรอไป ถ้าผมบ่เดี๋ยวไปเห็นสีมันบังนะครับนี่ เขาเริ่มนั่นละ เป็นงานเลยพี่น้อง ไม่ได้สอนยากผมว่าเป็นละนั่นเห็นปะ อัตโนมัติเลยเพราะว่ามันมี หนึ่ง เฮาไอเอาไอ หยังก็เขาเอิ้น ปล่อยน้ำเน่าก้อนตั้ง4 มื้อเนาะครับชุดนี้น้ำเน่า4 มื้อเด้ ปวดอาหารก็2 มื้อ บ่มีขี้บ่มีนี่เลยเอามีอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ยมีขี้คือเก่าพี่น้องขี้เขา ขี้มาคือเก่านะครับพวกน่ะตัวผู้ล็อกได้ไหมพี่น้องเต้นซับเลยเต้นล็อกตัวเมียเลยนะ ตัวเมียก็หาวดีๆนะพี่น้องเห็นบ่ติ๊งดอง ร้อยดิงดองดิงดองนะพี่น้องเห็นบ่ตัวเมียหาวเขาหาว นะ ตัวเมียนะครับร้อยเลียนไปเลียนไปตัวผู้กระโดดกับเลยนะ โดดล็อกคอเลยนะครับล็อกเลยนะครับ นี่ เรียกว่านี่หลายคู่ขนาดเลยพี่น้อง เอามีลงอีก มือที่สองนะครับลงอีกซ้อมอีกมือซ้อมยกสอง ซ้อมชุดที่สองนะครับ แต่เพิ่งสิได้ไข่หลายปานใดผมว่าสิสูสีกันแหละผมว่า บ่เกินกันหรอกผมว่า ได้ สิพ่อกับเฝ้าพอเด้อพี่น้องเด้อ จังว่านี่แดดออกเฮาต้องเฝ้า ทำลูกกบเด้ เฮาต้องรีบซ้อมก่อนเลย ออกบ่ก็ทำเขาให้จังน้อยเขาก็เป็นเองพี่น้อง บ่เกิน3 เที่ยแต่ของผมเป็นล่ะชุดแรก ชุดนี้ก็น่าสิเป็นคือกันพี่น้อง คันเป็นแล้วเฮาดำเนินการเลยบัดนี้พอเอาเลยบัดนี้พี่น้อง สร้างในปันก๋วยเตี๋ยวเลยบัดนี้ นะครับรีบพอเลยรีบซ้อมพี่น้อง รีบหัดฝึกเขาก่อนนะครับ นี่ ก่อนนี่ก่อนมันสิ เฮาสิบ่ได้เสียเวลานะครับในการหัดอีกนะครับเป็นแล้วก็เป็นเลยหมู่นั้นถือว่าเป็นเลยนะครับ เนาะเอาตามนี้แล้วพี่น้องบุกตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยครับ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ